<laughs> สวัสดีค่ะ minmin BNK48 ค่ะ วันนี้มาใส่ Invisalign ค่ะ เป็นครั้งแรกเลย ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บค่ะ แบบอย่างน้อยก็คิดว่ามันจะต้องเจ็บสักนิดนึง เพราะคุณหมอบอกว่าเนี่ยวันนี้จะมีแบบกอฟันให้ด้วยนะ ให้ฟอแบบให้ฟันอ่ะมันเข้าไปได้นิดนึงอะไรเงี้ย ก็คิดว่าแบบมันจะต้องเจ็บแน่เลย แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่เจ็บเลยค่ะทุกคน จะต้องเล่าเยอะมากค่ะ เพราะว่าหนูมีปัญหามาตั้งแต่เด็กเลย เพราะหนูเป็นคนที่ฟันใหญ่ ฟันยาว แล้วก็ฟันเหยินมากค่ะ นี่ขนาดหนูเคยจัดไปแล้วนะคะ รอบนึง แต่หนูก็รู้สึกว่า มันยังเข้าไม่มากพอ แล้วก็เหมือน ก็ด้วยความที่หนูไม่ค่อยได้ใส่รีเทนเนอร์ มันก็จะแบบฟันล้มอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะดัดใหม่ค่ะ แล้วก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ ใครแนะนำมานะคะ จริงๆ หนูเห็นเพื่อนๆในวงอะแบบตอนแรกทุกคนก็ พอกินข้าวเอาละถอด <laughs> แล้วก็เห็นว่าทุกคนดัดฟันอย่างนี้หมดเลยหนูก็เลยเริ่มถามว่าเอ้ยไปดัดฟันที่ไหนหรออะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดัดเหมือนเขาบ้างอย่างแบบมิวสิกออนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่เชอร์ จะต้องดูแลรักษาความสะอาดจะต้องใส่ทุก2 อาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนทีอะไรเงี้ยค่ะก็หนูว่ามันสบายมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องมาเจอหมอเลยแบบเราเปลี่ยนเองได้เลยที่บ้านแล้วก็6 เดือนค่อยมาพบคุณหมอใหม่อย่างเงี้ยค่ะที่เคี้ยวในเนี่ย ที่เคี้ยวอุ้ยหนูใส่มาในกระเป๋ามันคือเมื่อกี้หนูเห่อะมากหนูก็เลยแกะหนูแกะ
เคี้ยวให้ดูหน่อย
<laughs> นี่นะคะ นี่เป็นการกัดคิ้วครั้งแรกของหนูนะคะ ความรู้สึกเหมือนกินขนมอยู่อะค่ะคือมันลิ้นเหนียวเหนียว แต่ว่ากินไม่ได้ จริงๆหนูมาทำครั้งแรกใช่ปะคะหนูไปป่าวประกาศไว้หมดแล้วค่ะว่าที่นี่ทำดีมากเพราะหนูประทับใจตั้งแต่แบบเดินเข้าร้านมาแล้วทุกคนก็แบบใส่ใจว่าเอ้ยแบบอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะเขาเป็นบริการดีมากๆแล้วก็ที่เนี่ยขูดหินปูนไม่เจ็บเลยตั้งแต่หนูเกิดมาแล้วหนูไปขูดหินปูนมาทุกที่คือที่เนี่ยหนูรู้สึกว่าฟันมันสะอาดแล้วก็ที่สำคัญไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามากๆค่ะ อ๋อ ก็คือเมื่อวานก็คือมีงานจับมือใช่ไหมคะ หนูก็เจอพี่จ๊อบ พี่จ๊อบก็ทำที่นี่พร้อมๆหนูเลย แต่ว่าหนูเพิ่งมาใส่เครื่องมือ หนูก็เลยไปถามพี่จ๊อบว่าพี่จ๊อบเป็นไงบ้างเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่จ๊อบก็บอกว่าเนี่ยพี่จ๊อบไปทำมาแล้วเนี่ย แต่ว่าเองเนี่ยจะต้องแบบเตรียมรับนะ เพราะเขาจะแบบติดเครื่องมือมันก็จะแบบว่ารำคาญนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่จ๊อบก็มา spoil หนูก่อน หนูก็ แบบเตรียมใจมาเลยวันนี้ ยิ้มสวยสร้างได้ค่ะ
คลินิกทันตกรรมบางกอกสไมล์มาโล ยิ้มสวย สร้างได้